นี้นะคะครูมีเรื่องของการลงทุนมาแบ่งปันนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีนะคะเงิน 10,000 บาทจนถึง 100,000 บาทลงทุนอะไรดี อันแรกนะคะเป็นการลงทุนในหุ้นค่ะ อันที่ 2 ลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอันที่ 3 ลงทุนในทองคำและอันที่ 4 ลงทุนอสังหา อันที่ 5 ลงทุนในกองทุนรวม อันที่ 6 นะอันที่ 6 เป็นการลงทุนนะสลากออมสินหรือสลากธกสนั่นเองนะคะ แต่ครูอยากจะบอกว่าทุกการลงทุนที่ครูนะคะ ได้แนะนำนั้นทุกคนนะคะจะต้องศึกษาเรียนรู้นะให้ถ่องแท้ซะก่อนในทุกประเภทของการลงทุน เพราะอย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนนั้นมันมีความเสี่ยง แต่เสี่ยงที่สุดคือไม่ทำอะไรเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้อยากจะมีเงินที่งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมานะคะ จงนะคะลงทุนอย่างชาญฉลาดค่ะ แล้วคุณจะเขาเรียกว่ามีเงินนะใช้ในบั้นปลายชีวิตแบบง่ายๆสบายๆเลยครูบอกเลยนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เสี่ยงในเรื่องการลงทุนนะ ชีวิตนี้เราก็มัวแต่หาเงินนะหามาแล้วก็ใช้ไปหมดไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเงินงอกเงยขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องการลงทุนจึงเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และมันสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และอยากจะมีเงินที่มันงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมา ต้องเรียนรู้เรื่องของการลงทุนค่ะครูบอกเลยนี่คือนะคะเป็นสาระน่ารู้ที่ครูมาแบ่งปัน วันนี้เพราะหลายๆ คนนะมหาเศรษฐีทุกคนนั้นเขานะคะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยการลงทุนทั้งนั้นนะคะครูบอกเลยเขาใช้เงินต่อเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเป็นมหาเศรษฐีได้นะ แต่จงเรียนรู้นะและลงทุนอย่างชาญฉลาด เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะฝากติดตามนะเพจวัยอสังหาด้วยนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาหรือว่านะอยากจะขายฝากทรัพย์ หรือจะฝากขายนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ แล้วคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ